ดีค่ะ
แม่บ้านยูทูบฮัลโหล
วันนี้จะทำเป็นเหมือน Croissant brunch ค่ะ
อ่ะ brunch เหรอ
ใช
เม่นูโปรดเลยนะอะไรก็ได้ที่เป็นคำว่า brunch เช่นการกินอาหารเช้าตอนเที่ยงวันนี้จะทำ brunch ใช่ไหม
จริงๆอาหารเช้ามันมีหลายแบบใช่ไหม ก็เลยรู้สึกว่าเราทำ
อืม
American breakfast ไปแล้วทีเนี้ยก็เลยเหมือนไปนั่งดูมันมีไอ้ที่เป็นคล้ายๆเหมือนแบบ
เออ
breakfast toast น่ากินมากเลยอะ breakfast toast ที่เป็นหน้าหลายๆหน้า
อ่านึกออก
แล้วเขาก็จะแบบ healthy clean clean หน่อย
เออ
แต่เราสายไม่ clean เราก็เลยอาจจะเปลี่ยน toast เป็น Croissant
อ๋อเออน่าสนใจขนมปังที่มันมีของเยอะ
ใช่ใช่
แต่วันนี้จะเปลี่ยนเป็น Croissant ด้วย
ใช่
เออน่ากิน เดี๋ยวนี่คือ today menu เหรอ
ใช่ เรามีเมนูนะคะ
ให้ชอบอ่ะ นี่
Today is Chef Table
เฮ้ยอยู่นะชอบตรงมีมุมโลโก้แม่บ้าน YouTube ด้วยอ่ะครับ
ลิงส่งมาให้ก็เลยเอามาแปะเล่น
<coughs> ผมบอกหลายครั้งแล้วคุณคนดูไม่เชื่อว่าคนนี้ใหญ่เขาทำอะไรเขาทำแล้วเขาไปสุด
และตอนนี้คุณอยู่กับ Chef Table
Chef's Table ได้เชฟ
I am Ingo
จะบอกว่าไม่ได้แค่นั้นนะได้ข่าวว่าล่าสุดเปิดเพจด้วย
แม่บ้านโซเชียล
มีเขามีเพจแล้วครับแม่บ้านโซเชียลไปตามมานะฝากให้ฝากเอ้ยก้มอย่าก้ม
วงคำนับ
ก้มอีกทีนึงโอเคสมิดาอ้าวเมนูดีกว่านี่
วงคำนับ
Croissant เหรอ
นี่ Croissant
เนี่ย Croissant นะครับวันนี้จะโดนกินนะครับ
งำนี่คือ
อ้าว
Croissant ค่ะ
เถียงนาแถวออฟฟิศนี่
ใช่แถวออฟฟิศก็เลยเดี๋ยวซื้อมาใกล้ๆนี่คือ
ว้าว
plain Croissant คิดว่าจะใช้แค่2ชิ้นอีก2ชิ้นคือเก็บไว้ มันแช่ freeze นานเก็บไปตั้ง2อาทิตย์เนาะ
อ๋อเหรอแต่จริงๆพวกนี้ซื้อปุ๊บกินปั๊บดีกว่า Croissant สมัยนี้มันไปไกลเนาะเมื่อก่อนโตมากับ Croissant แมคโครนะครับใครทันพิมพ์มาบอกหน่อย
ถ้ายังไม่กินก็เก็บไว้อย่าให้โดนอากาศ
ไม่ฟังเลยไม่เคยฟังแฟนสักอย่างเลย
ถ้ายังไม่กิน
เคยกิน Croissant แมคโครเปล่า
Croissant แมคโครคืออะไร
โถเชยเชยหวายเชย Croissant แมคโครอร่อยจะตาย
คอลลาเจนนะเปล่า
เออใช่ใช่ใช่อ้าวถ้ายังไม่กินเก็บไว้ได้2 อาทิตย์นะ
แต่เคยกินที่คล้ายๆเหมือนเป็น Croissant แล้วข้างในมีครีมอะ
ร้านที่ไหนอะ
หน้าโรงเรียนมัธยมอยู่อัสสัมบังรัก
โอเคเราโตกับคนละเจนจริงอันนี้ของที่เตรียมไว้ของเรานี้ถูกไหมนี่พูดมาหลายทีนี่สุดท้ายได้ทำมานะ
อยากเล่นกับไข่นกกระทา
คานกกระไทย
ไข่นกกระทา
เออถูกแล้ว
ให้ทายวันนี้เรามีทั้งหมดกี่หน้าจากของที่อยู่
ไข่นกกระทามีไข่ด้วย
นี่ไงสี่หน้านี้ไงค่ะอันนี้จะเป็นเหมือนของที่ปกติชอบทำกินอยู่แล้ว
เออ
แต่ว่าทรัฟเฟิลอะไปหาซื้อแล้วมันไม่มีแบบถูกๆก็เลยจะใส่น้ำมันทรัฟเฟิลที่มีอยู่แล้ว
ไม่เป็นไร แป๊บนะ อันสองนะครับคือ smoked salmon and avocado ว้าว banana and peanut butter วิ่งของโปรดเลย
มีคาวก็ต้องมีหวาน
แล้วก็สุดท้าย cheesy broccoli and bacon
อันนี้ของโปรดของโปรด
อันนี้ของโปรดอิงละ
ชอบกินบรอกโคลี
อิงชอบกินบรอกโคลีนะครับ
ชอบกินบรอกโคลีมาก
นี่คือเจ้าหนุ่มบรอกโคลีนะครับเพราะฉะนั้นวัตถุดิบวันนี้นะครับก็จะมี
บรอกโคลีที่ chop เรียบร้อยหั่นเรียบร้อย
เฮ้ยแป๊บนะ อิงหั่นจนมันเล็กแบบอย่างกับโทษนะ
แม่ มัน
อย่างกับดอกขจรอ่ะ
นี่นั่นอยู่แล้วไงมันเล็กอยู่แล้วแล้วก็แค่สับมันก็หั่นไปเลยใส่กับชีสค่ะ
เอ้ยทำไมสองสีอ่ะ
สวยดีไม่รู้รสชาติเหมือนกันนะ
เอ๊ะ
เดี๋ยวมาลองพร้อมกัน
มันคือชีสอะไรอะ
น่าจะเชดด้ากับอีกอันนึงไม่รู้ชีสสีส้มไม่รู้ชีส
เชดด้ากับน่าจะเป็นเชดด้ากับไอ ไปแล้วนะครับอร่อยไหมอ่ะขึ้นเมนูไว้ให้ว่านี่คือชีสอะไรนะครับต่อไปครับผมอุ้ยมีกลมๆด้วย
อีคุระค่ะ
นี่ของโปรดอิงเอานะ
ใช่ค่ะ เอามาตกแต่ง แต่ว่าเดี๋ยวจะเก็บไว้ทำเมนูอื่นด้วย
วันนี้อิงมี
ก็คือจะมีตัวแซลมอน
แต่เมนูของโปรดนะ
ใช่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 แล้วก็นี่แตงกวา เดี๋ยวเอามาใส่ในของตัวแซลมอนอะโวคาโดเนี่ยแหละ
แตงกวา
แล้วก็ตัวอะโวคาโดคือเราก็จะเอามาบดใส่มะนาวนิดเลมอนนิดหน่อย อันนี้กระเทียมสับเดี๋ยวเอามาผัดกับเห็ดจ้ะ แล้วก็อันนี้พาสลีย์สับ
แล้วก็
เอามาโรยตกแต่งค่ะ
ครับผมแล้วก็
อันนี้ก็แป้งกล้วย peanut butter แล้วก็
เดี๋ยวลืมนี้ได้ยังไงอะ
วอลนัท
วอลนัท
ถั่วโปรดพี่โค้ด
ถั่วโปรด
แล้วก็ peanut butter
อุ้ยของโปรดคิดถึงหนังชื่อ Meet Joe Black เคยดู Meet Joe Black เปล่า Meet Joe Black ที่เป็นแบบยมทูตแล้วก็ชอบกิน peanut butter ขึ้นโปสเตอร์ด้านขวานะครับนี่หนังเรื่องนี้ชอบมากดูน้ำตาจะไหลอ่ะต่อเลย
หลังจาก peanut butter ก็มีครีมชีส
อู้ว้าว
แล้วก็อันนี้เป็น feel แบบว่า
เป็นนี่ละเป็นแห้งละ
อุ้ยหยิบผิด
เปลี่ยนมาใหม่คุณเสียบที่เดิมได้
ออริกาโน
เปลี่ยนเป็นออริกาโน่นะครับ
อันนี้ garlic salt
garlic salt ก็คือเกลือกระเทียม
ใส่อะไรก็อร่อยใช่ แล้วก็ไข่อะทำ
ไป
scramble egg ค่ะ
ถามว่า garlic salt อร่อยขนาดไหนขนาดโรยนิ้วดูดก็อร่อยนะครับ
ก็ทำเฟรนช์ฟรายโรยก็อร่อย
ยอดเยี่ยมไปเลย
แล้วก็แซลมอน
แซ่บน้องแซลมอน
ก็อันนี้เป็นน้ำมันทรัฟเฟิลเดี๋ยวเอามาโรยตอน scramble egg ที่แบบเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้มันมีกลิ่นหอมของความเป็นทรัฟเฟิลขึ้นมา
โหนี่เยอะมากนะวันนี้ได้กินหลายอย่างเลย
อุ้ย น้องแฮมลืมแนะนำน้องแฮมนะ
น้องแฮมน้องแฮมสวัสดีครับ
น้องจริงๆจะทำเบคอนกับบรอกโคลีแต่ว่าไม่มีก็เลยแฮมกับบรอกโคลี
งั้นเราเริ่มจากอะไร
เราจะหั่นขนมปังไว้ก่อนนะทีละชิ้น
เสียชิ้นว้าวนี่
ชิ้นใหญ่มาก
หั่นตรงนี้เหรอ
นี่
เฮ้ยแป๊บนึงชอบมีดอ่ะมีดฟันฉลาม
ซื้อมาได้ใช้แล้วเย้
ดีใจด้วยนะครับไปไหนแป๊บนึงไป
นี่ หั่นด้านหลัง
อันไหนคือหลังเอาตกลงไปก่อนอันไหนคือหลัง
อันนี้หลัง
นอนหน้าตาเหมือนกันเลยนะครับจะรู้ได้ไงว่าหลังไหนคือหลัง
นอนแหลมกว่า เวลา Croissant เขาก็พันมาโป๊ะแปะไง
อ๋ออันนี้ก็เลยเป็นหลังเหรอ
เออ ใช่นะ
วานผู้รู้นะครับ
น่าจะใช่ ดูครึ่งก่อนว่ามันครึ่งจริงหรือเปล่า
อ๋อนี่ทำระบบยัดไส้เหรอ
ไม่ เราจะทำเป็นแบบโรยหน้าไง เป็นแบบนี้
โอ้ดูดีมากสิโชว์หน่อย ว้าวอ๋อเราก็จะได้เป็น bread แบบนี้ถูกไหม
ใช
แบบใน่รูปแต่เป็น bread ที่ทำจาก Croissant ทำอะไรต่อไปขั้นตอนต่อไป
บีบขนมปังให้มันแบนค่ะ
บิดขนมปังให้แบนๆอันนี้ก็ฝากร้านนิดนึงนะครับเถียงนานะครับ BKK จริงๆไม่ต้องฝากหรอกเพราะเขาขายดีอยู่แล้วเนาะแล้วก็ขอให้ขายดีตลอดไปนะครับ
รู้ไหม ว่า Croissant ไม่ได้มาจากฝรั่งเศส
ว่า เฮ้ยตกใจ Croissant ไม่มาจากฝรั่งเศสหรอ
ทำไมดูปลอมจังอะ
เอ้าก็อยู่เตรียมมาก็ได้ชงให้เด่นๆเลย
ไม่ได้เตรียมมา อันนี้แค่บอกว่ามันไม่ได้มาจากฝรั่งเศสนะ
อันนี้ความรู้เหรอเนี่ย
ความรู้
มาจากไหนยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
ไทย
เมืองจีนครับ มันขนมเปี๊ยะไง
ไม่ใช่ มันไม่เห็นเหมือนกันเลย แถวเนี้ยมันมีอะไรที่แบบ ใบๆอยู่ ชื่อคล้ายๆกับร้านนี้
ไม่ได้มาจากฝรั่งเศสหรอ
ใช่
Croissant ไม่มาจากฝรั่งเศสน่าจะมาจากอังกฤษ
ไม่ใช่ ชื่อคล้ายๆกับร้านนี้
มาจากนา
อะไรนะ อะไรนะ ที่เราไปด้วยกัน ที่เราไปด้วยกัน ที่เราไปด้วยกัน
เวียนนา
ใช่ ต้นกำเนิดมาจากเวียนนา
อ๋อออสเตรียเวียนนาเหรอ
ใช่
จากเมืองเวียนนาประเทศออสเตรียเหรอ
เริ่มต้นเลยอ่ะ ใช่ เพราะว่าเขาอ่ะ เหมือนเขาเคยมีสงครามกัน แล้วเขาก็รบชนะ ก็เลยไปเอาสัญลักษณ์บนธงของประเทศที่เขาไปรบชนะมาทำเป็นขนม ชื่อคิฟเฟล
อ๋อเหรอ
ไม่ได้ชื่อ Croissant
โอ้ยทำไมความอยู่ดีก็ความรู้อะใครรู้
แล้วเขาก็พัฒนามาเรื่อยๆจนกลายเป็น Croissant
ความรู้ทั้งนั้นนะครับอันนี้ครับไม่อยากเชื่อนะว่าถ่ายคลิปกับอิงจะมีความรู้กันด้วยนะครับ ชอบช่องจริงๆครับ
เดี๋ยวค่อยเก็บเสร็จแล้วได้เป็น4ชิ้น
ว้าว
ได้หั่นเก็บไว้ก่อน แล้วเราก็ปิดไว้แล้วเราไปเก็บไว้ให้ไม่โดนอากาศไว้ก่อน แค่หั่นไว้เตรียมไว้
ได้เลย ขนมปังเราทำเสร็จแล้วต่อไปเราเริ่มจากหน้าอะไรก่อน
เดี๋ยวจะทำหน้าแซลมอนไว้ก่อน เพราะว่าเป็นเย็นๆมันอยู่ได้
โอเคงั้นทำหน้าแซลมอนก่อน
แต่ทีนี้เนี่ยเราต้องหั่นอะโวคาโด
น่ารักที่เคยทำตอนทีจีไง
ใช่ครับ
งั้นนี่คัดได้ไม่ต้องถ่ายได้ใช่ไหม
ใช่พี่โค้งงั้นพี่โค้งไปช่วยตากผ้าให้หน่อย
ประโยคเมื่อแฟนคุณพูดค้ากับคุณจำไว้ว่าเขากำลังจะใช้งานคุณนะครับวันนี้ซักผ้าเหรอวันนี้แดดดีนะอยากให้ดูแดดนิดนึงเมื่อกี้แดดเปรี้ยงกว่านี้นะฮะนี่คุณจัดซุ้มใหม่ก่อนกระต่ายมาอยู่นี่แล้วนะ
ใช่จัดซุ้มใหม่
น่ารักเชียวนี่น้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ ใช้fineline นะครับที่บ้านนะฮะนี่น่ารักเชียว ชีวิตพ่อบ้านนะครับตะกร้าผ้าใช้นี่ป่ะ
ใช่
นี่ผมอยากให้ดูตะกร้าบ้านผมจังเลยอ่ะนี่ บ้าบ้าป้าป้าบ้าบ้าป้าป้าบ้าป้าคือบ้าบ้าป้าป้านายจงช่วยฉันทำงานบ้านซะดีๆได้ครับผมนี่ แต่จริงๆแล้วปกติอิงทำงานบ้านให้ที่บ้านเป็นหลักเลยนะครับต้องชื่นชมมาก โอ้กลิ่นดีมากอ่ะหอมกลิ่นผ้าดีมากนะครับระหว่างที่ทำนะครับนี่ไปเอานี่มาช่วยนี่ ครับความช่วยถ่ายภรรยานะครับนี่อ้าวแม้กระทั่งไม่อยู่ก็ถ่ายได้นะครับเอ้ยมุมนี้สวยเลย
เราก็บดอะโวคาโดมาเป็น feel อย่างนี้แล้ว เดี๋ยวเราก็จะปรุงรสนิดหน่อยด้วยตัวเลมอนไปนะ บีบเลมอนลงไปนิดหน่อยนะคะชู นี่ เสร็จแล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือแล้วก็พริกไทย โอเคเดี๋ยวพี่ปรุงเสร็จแล้วค่ะ พักไว้ก่อน เดี๋ยวเราลองไปทาบน Croissant เดี๋ยวไปดูพี่โค้ดตากผ้าดีกว่า นี่ อู้ เก็บไว้เป็นความทรงจำตากผ้าให้ อึชฮัลโหล
โอ้ยโอ้ยครับผม
ที่รักตากผ้า ที่รักสะบัดผ้าแล้วค่อยตากดิ
รู้สึกเหมือนครูมาจับผิดแล้วว่าแบบทำผ้าดีหรือเปล่างงปะ
ไม่ได้จับผิดก็เดินมาดู
อุ้ยเสื้อตัวนี้สีสวยจังเลยอะ
เดี๋ยวจะไปขั้นตอนต่อไปแล้วก็อยากให้มาถ่ายเงี้ยก็เลยเดินมาหา
ได้ แป๊บเดียวจะเสร็จแล้ว
หันหลังตากผ้า หันหน้าตากผ้าดีกว่าอุ้ยภูมินี้เท่มากไปดูเป็นพ่อบ้านมาก
ปกติอิงบ้านเราใช้fineline อยู่แล้วถูกไหม
ใช่ แต่ว่าเพิ่งเปลี่ยนมาใช้ตัวใหม่ที่เป็นผลิตภัณฑ์ซักผ้าและปรับผ้านุ่ม fineline Perfume Series อะ
กลิ่นเหมือนน้ำหอมเลยอ่ะ
หอมหรูๆ
หอมหรูๆหอมหรูๆ
สไตล์น้ำหอม counter brand อะที่รักที่รักดมดิหอมไหม
หอมชอบเวลาใกล้กันกลิ่นที่ได้กลิ่นแรกไม่ใช่กลิ่นน้ำหอมนะจริงๆกลิ่นแรกที่ได้คือกลิ่นน้ำยาปรับผ้านุ่มใช่ป่ะเอ้ยน้ำยาปรับผ้านุ่มเขาใส่กันตอนไหนอ่ะเขาใส่ตอนซักหรือตอนอะไรอ่ะ
ตอนซักเลยค่ะ ตอนซักก็คือใส่น้ำยาซักผ้า แล้วก็ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่ม แล้วก็กดสตาร์ทเครื่องได้เลย
เราก็ใส่ไปก็ได้กลิ่นแบบหอมๆแบบนี้เนาะเป็นไงหน่วยก้านอะไรในการตากผ้าดีไหม
ดีค่ะสะบัดแรงๆหน่อยที่รักเพราะว่าถ้าไม่แรงเนี่ยเดี๋ยวผ้ามันจะยับ
โอ้ยฉันต้องถูกสะบัดสะบัดทันปะเคยทันปะ
เคยทัน
จะบอกว่าตอนแรกที่อิงเปลี่ยนมาใช้ตอนแรกไม่คุ้นนะกลิ่นเก่ามันไม่ได้กลิ่นแบบเนี้ยเข้าใจว่าอิงเปลี่ยนน้ำหอมแต่พอตอนนี้คุ้นละกลิ่นแบบหอมมากชอบ
ติดใจเลยไหม
ติดใจหอมชอบ
ซักผ้าเสร็จอะช่วงที่มีความสุขมากที่สุดคือตอนที่ออกมาตากผ้า ความรู้สึกแบบผ้าสะอาด ความรู้สึกแบบกลิ่นหอมๆของเสื้อผ้ามันทำให้ feeling หายเหนื่อยจากการซักผ้าเหมือนกันนะ
คนดูเป็นปะไม่รู้เป็นทุกคนปะ ที่พอแบบหยิบผ้ามาแล้วก็พอแบบ
ไม่รู้อ่ะต้องถาม ไม่แต่ว่าอิงเวลาซักอะไรอิงก็จะดมอิงก็จะแบบอุ้ยหอมอย่างเงี้ยชอบพอรู้สึกว่าแบบมันผ่อนคลายดี
แล้ว ก็ดมก่อน ใครเป็น ใครเป็นเหมือนกันพิมพ์มาบอกนะมันเหมือนโรคจิตนะพอแบบพอเราสะบัดผ้าเสร็จต้องดมอ้าวกลับมาจากหลังจากสงครามการตากผ้านะครับนี่เป็นอุปกรณ์นี้ช่วยในการถ่ายดีไหม
อีกหน่อยก็ไม่ต้องมีพี่โค้ชแล้วเขาจะวาง
อิง ขวดหนึ่งเลือกโค้ดกด2เลือกเจ้านี่นะครับนี่หน่อยอิงลองหัดถ่ายเองดีกว่า
ต่อมาสิ่งที่อยากทำอันที่สองก็คือจะลองทำ poached egg กันค่ะต้มน้ำให้เดือดค่ะเดือดแล้วเดี๋ยวเราใส่น้ำส้มสายชูลงไประหว่างนี้เราก็เอาไข่มาวิธีการทำก็คือตัดหัวมัน
จะบอกว่าไอ้ไข่ตัวนี้เหมือนเกมไดโนเสาร์ยิงไข่เมื่อก่อนเคยเล่นปะ โอ้เกมนี้ดังมากเลยเนาะ
เคยเหมือนขนมอันนึงก็ที่เป็นรูปไข่อันเนี้ยเคยเห็นปะ
อุ้ยตัดหัวงี้เลยเหรอดูดิ้งดงดิ้งโด ลงมาเจ้าไข่แดงลงมาแล้วครับนี่ฟองเล็กน่ารักเชียวโอเค
เอาไข่ขาวออก
อุ้ย
เอาแค่แบบเหลือแค่แบบนิดเดียวอะ
อ้าวอันนี้เทคนิคเหรอ
ไม่รู้แอบดูฝรั่งคือพอมันทำอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยมีคนไทยทำอะแล้วมันก็เลยกลายเป็นว่าไปดูสูตรแบบเมนูจากคนแบบบล็อกเกอร์ฝรั่ง
โอเค โอ้ยคุณเดี๋ยวนี้คุณไปบล็อกเกอร์ฝรั่งแล้วเหรอ
ก็เลยไปดูแล้วก็อ่านไม่ค่อยรู้เรื่องก็เลย search เป็นคลิปดีกว่าให้เขาทำแล้วเราก็
นี่หลังจากเป็นแม่บ้าน YouTube ไทย TH เดี๋ยวนี้เป็นแม่บ้าน YouTube EU ไปแล้วเหรอ
ได
เอ้ยเจ๋ง้เจ๋งเจ๋งเจ๋งอุปกรณ์คุณเยอะมากเลยของเล่นเดี๋ยวนี้ของเล่นอิงเยอะมากรู้ตัวป่ะ
เดี๋ยวจะอบขนมปังไง
ไม่ฟังเลยครับพูดอะไรไม่ฟังเลยอันนี้คืออะไรอ่ะ
เอาไว้ใส่น้ำเข้าไปทำให้ขนมปังไม่แข็งเกินไปเขาเรียกว่ากรอบนอกนุ่มใน
ใส่แค่นี้เหรอฝาเดียวเหรอ
5 ml
โอเค
ปิด แล้วก็ขนมปังใส่
อย่างนี้เราอบกี่นาทีเอ่ย
จริงๆเขามีสูตรของเขาอยู่ว่าเขาจะให้อบเท่าไหร่อ่ะอิงจะแอบดูเอาแล้วก็รีบเอาออกมาใส่ไว้ก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน
เดี๋ยวค่อยว่ากันได้คุยกับเพื่อนนะคุยกับ
แล้วก็ใส่
เตาอบนะครับ
น้ำส้มสายชูไปนิดนึงค่ะเขาบอกว่าใส่น้ำส้มสายชูเพื่อให้ไข่ขาวมันรัดตัวไข่แดงพอไฟเดือดแล้วนะคะเราก็จะเบาไฟให้เหลือเป็นไฟกลางที่ไม่ได้มีพึบพับ
มาแล้วก็
ใส่น้ำส้มสายชูไปนิดหนึ่ง วิธีการทำก็คือคนคนเร็วๆให้มันกลายเป็นน้ำวน
ไหม
เหมือนพายุสึนามิ
สึนามิเลยเหรอ
วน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 ปล่อยสูงปล่อยลงไปเห็นไหมไข่วิ่ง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 
วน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 ปล่อย หมุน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 
รัดตัวรัดตัวรัดตัว
รางวัลเลขท้าย2ตัวที่ออกเลขที่ออก
ตุ๊บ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  <gasps> จะมาได้15 วิ
8
1
9 10
10 1
11 12 13 14 15 15 วิ
15 วิแล้วเราก็คนไปอีกนิดหนึ่ง
เอาขึ้นมาครับ
poached egg ครั้งแรกเป็น poached egg นกกระทา
โอเค
สุกไม่สุก
การทำ breakfast แบบนี้ก็ไม่ยากไม่ง่ายนะแค่ต้องค่อยๆใช้เวลาหน่อยนะเพราะได้น้อยๆนะครับก็ลงมาอยู่แล้วเราต้องเร่งไฟเพิ่มไหมไฟมันเบาไปบ้างหรือยังไง
แค่เตรียม ลองเลย
ช่วย โอ้โห
แต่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 
แต่
แต่แต่แต่
แข้งบ้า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 
แต่แต่แต่
แข้งบ้าทำไก่ตายแข้งบ้า
แต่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 
ชอบอ่ะ
แต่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 
1 2 15ครับ15 วิได้คิดว่าตอนแรกที่เขาไม่คนเพราะว่าตอนแรกไข่อาจจะยังไม่ตั้งตัวเนาะแล้ว หน่วยกู้ภัยนะครับกำลังจะกู้ชีวิต poached egg น้อยๆขึ้นมานะครับ
โอเค
โอเค ฟึบนี่ poached egg นะครับ
ต่อไปครับ
ครับผม
เตาที่เราไม่รู้นะคะเพราะเป็นภาษาจีนรู้แค่ว่าทำขนมปังให้กดอันแรก
โอเค
แต่ว่าอันเนี้ยเนื่องจากว่าเราใช้ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ก็เดี๋ยวเราขอแอบดูถ้ามันจะเริ่มแบบเกรียมๆเริ่มอะไรเราก็รีบออกมาแล้วกันเนาะ
ได้เลยวันนี้จะดูเสียงไอยมๆหน่อยเพราะมันไปว่ายน้ำมา
เหนื่อยไหมคะ
มันระบมตัวไปหมดเลยอ่ะไม่ได้ออกกำลังกายนานแล้วมันว่ายน้ำแล้วระบมระบม
ก็ดีแล้ว
ดีดีดีฝากความปรารถนาดีถึงคนดูนะให้ออกกำลังกายด้วยนะ
ครับระหว่างนี้เราทำอันนี้รอเลย
ไม่ฟังสักอย่าง <laughs> นี่คุณเป็นเจ้าหนูตัดบทเหรอเนี่ย เอาตบยุงไม่ตบยุงต่อ
เริ่มจากทำ
<laughs> โอเค
ผัดทำไข่ก่อน
ได้ครับ
ไข่สแคมเบิล
อ่ะไข่สแคมเบิลหน่อย โอ้โหต่อไข่ดังมากอ่ะ
เสียงมันแรง
ใช่รุนแรงมาก
จะได้รับรู้ถึงความอร่อย
โอ้โห อะไร
180 องศาถูกต้องครับ
โอเคครับ เจ้า อย่ากรอบเกินไปนะ
ไข่ครับ
ครับผม
ไปแอบดูฝรั่งมานะ
แอบดูฝรั่งทำอะไรว่ายน้ำ
ไม่ใช่แอบดูฝรั่งมา
เขาว่าไงคะ
ปกติอิงทำก็คือใส่เนยลงไปใช่ปะให้ละลายแล้วก็ค่อยไข่แต่ว่าฝรั่งเขาเอาเนยลงไปเลย
ใช่ ใช่ใช่ใช่ทำไปเรื่อยๆการทำกับข้าวที่บ้านข้อดีคือลองสูตรใหม่ๆไปเรื่อยๆทุกวันนี่คือความสนุกอย่างหนึ่งนะ
แล้วก็เดี๋ยววันนี้ไข่จะใส่ครีมชีสด้วยเพิ่มความนัวเข้าไป
ได้เลยครับยอดเยี่ยมเลยครับ
แอบดูสูตรมาจาก พลพรรคนักปรุงครับ
เฮ้ย คุณไปดูพี่พลแล้วเหรอ
ใช่
จะบอกเป็นรายการที่มี มานานแล้วนะคุณพี่พลทำเนี่ย
นานแล้ว
โอ้โหสุดยอดเลย
อยากทำเมนูอะไรมีหมดอ่ะ
มีหมดพี่พลอะ ไปนี่ว้าวท้องร้องแล้วเนี่ยโคกโคกละ
อุ้ยขนมปัง
เอาขนมปัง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 เอาขนมปัง
ไปแล้ว
มีซอนโดเลมี
นี่กำลังพอดีเลย
มาเลย
ประมาณ3 นาทีแหละ
โอ้ยชอบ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  โอ้ยกินเลยได้ไหมกลับมาที่ไข่นะครับนี่ผมวิ่ง5จ็อบนะครับ หอมมากเอาจริงหุงข้าวกินแม็กกี้ได้ไหม
ไม่ได้ใกล้แล้ว
โอ้หอมหอมไปหมดเลยขนมปังก็หอมคนดูครับแล้วก็นี่ หอมมากเลยอิงเอา
เนี่ยพอละ
พอแล้วเนี่ยได้แล้วได้เลย
ปรุงรสด้วย
ปรุงรสด้วยพริกไทยก่อนนะครับนี่
ก็เกลือค่ะ
ต่อด้วยเกลือนะครับนี่
ที่รักฝากหยิบครีมชีสให้หน่อยนะ
ได้เลยครีมชีสครีมชีสอยู่ไหน
ตู้เย็นเนี่ย
ตู้เย็น อ่ะครีมชีสครับละเก้า เลือแก้วเลือแก้วใครรู้ชื่อบอกหน่อยนะครับ
แอบใส่ไปนิดนึง
อ่ะใส่ไปนิดนึง
เขาบอกว่าเพิ่มความอร่อยคนให้ครีมชีสละลาย
ได้
ว่าน่าจะ work แหละขนมปังอันแรกค่ะเราก็
แล้วก็ทาครีมชีสด้วยเหรอ
แน่นอน
จริงๆแล้วบางบ้านใช้เป็นบาเก็ตแทนก็ได้นะขนมปังยาวๆฝรั่งเศสเนาะแต่ถ้าไม่ชอบกรอ่บก็ชอบเป็นขนมปังแผ่นก็ได้นะขนมปังแผ่นก็ได้กินกัน
ใช ใช่
แล้วก็โรยไข่เลย ขอชิมหน่อย
โอ้ เป็นยังไงคะใส่ครีมชีสเข้าไป
หอมมาก
มีความนัวขึ้นไหม
ไม่ใช่ของพีพีนะหอมอา fineline อยู่ในมืออิงดูมือดิ ยังหอมอยู่ แล้วไม่แค่มือดูเสื้อนะครับ นี่คือทำอาหารแล้วก็ยังมีกลิ่นหอม fineline อยู่นะมันชื่ออะไรนะอิงรุ่นอะไร fineline เลยนะ
fineline Perfume Series ค่ะ
อ้าว
มีทั้งซักผ้ากับปรับผ้านุ่มพี่โค้ชรู้ไหมว่าทำไมถึงอิงถึงใช้อันนี้
ไม่รู้เลยครับปกติก็ใช้ fineline อยู่แล้วนี่
ใช่คือปกติใช้ fineline แต่ว่าเพิ่งเปลี่ยนมาใช้สูตรนี้เพราะว่าจริงๆปกติมันเป็นปกติของแม่บ้านอยู่แล้วแบบ
อ่ะ
ซื้ออันนู้นอันนี้เหมือนแบบนานๆเปลี่ยนทีลองดมกลิ่นใหม่อะไรอย่างเงี้ย
เออ
feel ประมาณนั้นที่ใช้ไอตัว fineline ซักผ้าเข้มข้นสูตรเนี้ยเพราะว่ามันขจัดคราบสิ่งสกปรกได้ดีมากๆเหมือนกับจัดกลิ่นอับชื้นจากต้นเหตุเลยอะเพราะเขามีเทคโนโลยี
อ่าฮะ
FX Tech
ไม่รู้จักเลยไม่รู้จัก
ก่อนใช่ปะ
FX Tech เลย
เป็นเทคโนโลยีลิขสิทธิ์ของ fineline ที่เขามีซึ่งมันกำจัดกลิ่นอับชื้นสังเกตเสื้อผ้าบ้านเราจะไม่มีกลิ่นอับชื้นเลยถ้าดมแล้วแบบอับชื้นน่ะเหม็นแบบไม่ได้พี่เขามานี่
ไปไม่
พอมาใช้คู่กับตัวซักผ้าใช่ไหมพอยิ่งใช้คู่กับปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษ Elegant Series อันนี้แล้วอ่ะมันจะยิ่งเพิ่มความหอมหรูหอม
ผลิตภัณฑ์ซักผ้าสูตรเข้มข้น
ใช
fineline Deluxe Perfume นะ
่ คือพอมาใช้คู่กันอ่ะมันจะทำให้เหมือนแบบกลิ่นหอมแบบหอมหรูมากๆแล้วก็หอมยาวนานขึ้นแบบ5 เท่าเนื้อผ้าก็คือจะแบบนุ่มฟูรีดง่ายที่หัว
อ๋อแบบนี้ไงฟูๆหน่อยนี
ใช่ รีด่ง่าย
นุ่มเราใช้คู่กับเจ้านี่ไหมฮะ
เจ้านี่อ่ะ
อันนี้ใช้คู่กันไหม
อันนี้ก็นุ่มนุ่มฟูน่ารักเอามาตั้งน่ารักน้องนุ่มนิ่ม
นุ่มฟู ดังนั้นฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับนะ ของ
อุ้ยลืมบอกคนที่ซักผ้ากลางคืนหรือตากผ้าในที่ร่มเวลาไม่มีแดดอะไรเงี้ยไม่ต้องกังวลเรื่องกลิ่นอับชื้นเลยเพราะว่าตัวนี้มันมีเทคโนโลยี Food Serum ที่มันจะเข้าไปช่วยแบบเนี่ยลดกลิ่นอับชื้นเหมือนที่เขาเขียนไว้เลย
อืมโอเค
นึกออกปะเหมือนเขามีนวัตกรรม Color Lock อะที่ทำให้แบบซักผ้าแล้วสีเสื้อผ้าก็ยังคงสดใส
อ๋อคือทำให้กลิ่นทำให้ไม่อับชื้นตอนคืนเกิดมีอะไรเกิดขึ้น่มาแล้วก็สีก็จะสดใสประหนึ่งว่าผ้าที่ไม่โดนซัก
ซาบซ่า <laughs> ใช ใช่เพราะว่าบางทีเหมือนระเบียงเราแบบแดดบางทีมันก็ไม่ค่อยเข้าอะถ้าฝนตกเราก็ต้องเอาเข้ามาแต่ตากในที่ร่มเราก็ไม่ต้องกังวลเรื่องกลิ่นอับชื้นไปทำอาหารต่อเร็ว
เศร้าไป เอาแป๊บนึงแป๊บนึงอ่ะ
เอาจริงปะยืนตรงเนี้ยพี่คนลืมปิดฝาตู้ซักผ้ากลิ่นมันเลยออกมาอิงก็ว่าได้กลิ่นจากอะไร
อ๋อเหรอเออกลิ่นหอมเกินต้านทานนะครับเมื่อคุณลืมปิดตู้นะครับไม่รู้ก็ไปตากเนี่ยผู้ชายก็จะลืมๆแบบนี้แหละความเดือดาอ้าวอันนี้กลับมาทำอะไรต่อ
โอเค ทำเห็ดค่ะเดี๋ยวเราจะเอาเผ็ด เห็ดไม่ใช่เผ็ด เดี๋ยวเราจะเอาเห็ดมาผัดกันน้ำมันลงไปนี่
ได้เลยครับน้ำมันที่ใช้น้ำมันอะไร
น้ำมันมะกอกธรรมดาค่ะแต่
แต่เป็นมะกอกแบบตัวผัดเนาะ
ใช่ค่ะ
stir fry เนาะ
ใช่ใส่กระเทียมลงไป
ลากิกนะครับ
กาลิก
ขอบคุณครับ
จริงๆมันง่ายมากเลยพี่โค้ด
แอบกินน้ำส้มก่อนนะครับอ่ะจริงๆไงนะ
มันง่ายมากกระเทียมลงไปปุ๊บแล้วก็เอาเห็ดลงไปเลยวันนี้สังเกตอิงหั่นเห็ดคนละแบบนะปกติจะหั่นเป็นแบบ
เออใช่
กระดุมกระดุมแต่ว่าวันนี้หั่นเป็นแผ่นๆเลียนแบบนี่ไง
ทำไมอ่ะ อ๋อนี่คุณทำแบบนี้เหรอ
แล้วก็ว้าลืมใส่เนยตามเนยลงไปแล้วกันนะ
ใช่ตามได้ไม่มีปัญหา ไปผัดไป ดูน่ากินมากเลยพอเป็นบางๆเหมาะกับอยู่บนโทสต์อ่ะ
ใช่ แล้วก็เหมือนจะสุกง่ายกว่าด้วย
ใช่ไหม
วันนี้เราจะปรุงด้วย garlic salt
นี่ garlic salt นะโอ้ยเค็มแล้วเค็มแล้ว
สังเกตอาหารฝรั่งจะเป็นเกลือกับพริกไทยทั้งนั้นเลยนะคะ
ใช่แค่นั้นเลยครับ
แล้วก็โรยออริกาโน่นิดนึง
ก็โรยออริกาโน่นิดนึงนะครับเดี๋ยวนี้อิงถึงจุดใช้ออริกาโน่พาสลีย์แล้วอ่ะมาไกลแล้วนะใช่ใช่ออริกาโน่นี่คือใส่ไม่อั้นนะครับโอเค
หอมเลยดิ ได้แล้วค่ะปิดไฟ
ครับ
ใส่น้ำมันทรัฟเฟิลให้มีกลิ่นทรัฟเฟิลไปนิดนึง
นิดนึงพอนะเอาแค่พอมีกลิ่น
หอมไหม
หอม เป็นทรัฟเฟิลน้อยนะครับนี่ สุดยอดไปเลย แล้วก็โอ้โหเอ้ยอันนี้ดีอันนี้สวยเลย
ต่อมาอันถัดมาค่ะ
ครับต่อเลยอุ้ยไปต่อรวดเร็วเลยเหรอ
เตรียมไว้แล้วไง
เอาอันนี้ก็คือ
ไอตัวอะโวคาโดที่ทำไว้
อะโวคาโดอะโวคาโดอะโวคาโด
อะโวคาโดกินแล้วมีวิตามินดีมากเลยนะ
อะโวคาโด
ไม่มีไขมันดี
อะโวคาโดมีวิตามินสวยงาม
โอเคเพิ่มความสดชื่นด้วย
ทานอย่างเงี้ยน่ากินขึ้นเยอะเลย นี่ ต่อมาอะไรครับ
ใส่แซลมอน
แซลมอนแซลมอนนะ
เอาแซลมอนมาค่ะ
ต่อแซลมอนมา
แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปว้าว
อู้แซลมอนอู้ดูดิอ๋อแซลมอนอะโวคาโดเหรอวันนี้
กันไป
อืม
นี่วางอย่างนี้
จากนั้นทำอะไรต่อครับ
เดี๋ยวเราจะเอา poached egg วางลงไปค่ะ
ได้เลย poached egg วางไปมาแล้วอุ้ยนี่ poached egg วางบนนี้เลยเหรอสองฟองน่าจะกำลังสวยเนาะเนี่ยอันละฟองเนี่ยมันจะพอดีเลยแต่วันที่คิดว่าสวยสุดเลย สวยงามแล้วก็เอาอีกุระมาโรย
โบรา
สวยอะพอมีอีกุระแล้วมันจะดูมีอะไรขึ้น แล้วก็จบด้วยนี่เหมือนเดิม นี่โรยเขียวๆหน่อย เพื่อเสริมความน่ากินนะครับนี่
Black pepper
ใจดำหน่อยนี่
น่ากินมาก
วางเสิร์ฟเลยนี่
เดี๋ยวเรามากินนะเราวางไว้ก่อน
วางไว้ก่อนนะครับ โอ้น่ากินมากเลยอ่ะต่อไปทำอะไรครับ
ทำหน้าบรอกโคลีกับชีสค่ะ
อ่ะต่อบรอกโคลีแล้วบรอกโคลีใส่ลงไปเลยพอหั่นเล็กๆยังก็คิดถึงดอกขจรนะใช้ดอกขจรแทนได้ไหม
ก็พอได้นะเผื่อจะกลายเป็นฟิวชั่น
ขจรโทสต์หนึ่งครับต่อไปอะไรครับ
แฮม
โอเคเอาแฮมโรยเลยแต่ละอันก็มีสีของมันเองเนาะแล้วก็ว้าว ชอบทำเสียงแบบเหมือนเด็กแอบกินขนมหลังห้องเลย ทำเสียงชีส
ชีส
ไปแล้วนะครับงานทดลองของเธอนะครับ มุ่งมั่นนะมุ่งมั่น กี่นาทีครับ
ตาม my auto ของ
นี่คือท่าลุ้นขนมปังของเธอนะครับมองว่าอะไรนะชีสละลายแล้วมองชีสหรอไหนดู
ชีสละลายแล้ว อุ้ยระหว่างนี้เอามือถือไปถ่ายนะ
อะไรนะ
ถ่ายสตอรี่
ถ่าย story ถ่าย story อ่ะนี่ต้องมี story นะครับคุณพ่อบ้านครับคุณมีคุณแม่บ้านที่ เป็นอย่างนี้ที่บ้านไหมครับ
มันไม่โฟกัสอุ้ยถ่ายไม่ได้แป๊บนึงนะหยุดกระทันหัน
เอ้ยเดี๋ยวเราถึงจุดที่เราหยุด cooking เพื่อถ่ายรูปแล้วเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่เอาอันนี้ออกมาก่อนอันนี้ได้แล้ว
โอเคตกใจคิดว่าโอ้โหถึงจุดที่
อุ้ยหรือว่ามันยังไม่กรอบ
ไม่ได้เอากลับไปกลับเอา
มันยังไม่กรอบ
อิงนุ้ยเวลาเขาถ่ายรายการกันนะเขาต้องบอกเอาไปแล้วไปแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้วเนี่ยโอ้โห ไม่มีการอยู่เวลาเขาทำรายการอ่ะเขาต้องบอกคิวว่าไอ้กล้องยังไงเขากำกับเอาปิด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 เอา เต้นเต้นเต้น มาแล้วนะครับระวังร้อนนะร้อนร้อนค่ะจับไม่ได้เลยมา ช่วงเวลาที่ลงลุ้นครับชีสที่อบแล้วเป็นไงครับ โอ้โหดูดีมาก
ไปเลย
ดีใจนะครับดีใจ
วางไว้ก่อนนะคะ
อันนี้เป็นหน้าที่ผมชอบมากที่สุดนะครับ request อิงมาเลยก็คือ
Peanut butter
peanut butter
peanut butter
ต้องกิน peanut butter อยากเป็นโจแบ็ค Peanut butter นี่แหละชีวิต
แค่นี้พอแล้วนะเดี๋ยวอ้วนไป
พอละสวรรค์ได้อ้วน peanut butter อย่างเงี้ยจบละแล้วก็
Banana อ๋อ banana
Banana เอา banana เพลง banana เหรอ มานะครับนี่เทคนิคการหั่นกล้วยมาแล้วนะครับเอามีดนะครับบรรจงหั่นกล้วยนะครับนี่ เอ้า อันนี้เทคนิคเหรอเอาลงมาแล้วโบ๊ะแล้วโบ๊ะแล้วโบ๊ะแล้วนะครับตอนนี้เริ่มกล้วยเริ่มลงมาแล้วนี่กล้วยนะครับตอนนี้เริ่มถูกเรียงรายลงไปนะครับกล้วยน้อยๆนะครับโรยอะไรครับผม
วอลนัท
วอลนัท
บด
ว้าว
โว้ยเยอะไปอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรชอบวอลนัทเยอะๆอ้าวครบ4โทสครับ อ้าวเสร็จหมดแล้วนะครับสี่หน้านี่
อันนี้หน้าที่5
ภูมิใจตัวเองไหม
ต้องกินก่อน
เริ่มจากนี้ก่อนดีกว่าอันนี้ต้องเริ่มจากปลานะ
เริ่ม
ครึ่งฟองนี่โอ้เยิ้มแล้วนี่เหมือนเห็น reference เป้งเลย อันนี้เยิ้มเยิ้ม เสียงกรอบไปถึงคนดูไหมนะ ฮึบ ได้ไหม
ดูแบบ clean clean อะดู healthy พอใส่เลมอนเข้าไปในอะโวคาโดนิดนึงเลยมันทำให้รู้สึกว่าแบบ อร่อยขึ้น
รออยู่นานมากอะไรขึ้น ไหนลองชิมหน่อย
ขอชิมไม่ขอชิม
ได้ ทำเองง่ายเหมือนกันนะ
Brunch at home
แต่ทำเองอาจจะทำสองหน้าก็พอแล้วนะจริงๆแล้วอะเนาะ
ใช่ แต่วันนี้ทำหลายๆหน้าเผื่อเอาเป็นตัวเลือกให้คนลองทำกินกัน เป็นไงบ้าง
รู้สึก healthy อะ
มีความ fresh fresh เนอะ เพราะเราใส่แตงกวาเข้าไปด้วยไง กินแล้วก็ดูสดชื่นตอนเช้าอ่ะ แล้วก็ดูรสปรุงไม่จัดเกินไป อู้แซลมอนทั้งชิ้น โอ้ ไปทั้งตัวเลยครับ
ต่อไปไหม
ได้ค่ะ
ต่อไปเป็นนี่อันที่อยากกินตั้งแต่ต้นเลยนะครับไข่ scramble นะแล้วก็ผัดเห็ดซึ่งวันนี้หั่นดีมาก
แอบชิมบ้าง
อันนี้ดีเนาะ
อร่อย
เนาะ
อันนี้ก็คือลดความ healthy ไปหน่อย แต่ว่ามันก็จะมีรสชาติของความแบบเห็ดไข่หอม อร่อย
อร่อย
มันอร่อยมาก อันนี้อร่อยแบบกินหยุดไม่ได้
อันนี้อร่อยจริงเพราะว่ามันมีครีมชีสมันมีอะไรเยอะด้วย
ใส่ครีมชีสเข้าไปในไข่คนแล้วอร่อยมากเลยอ่ะทุกคน ลองกันดูนะ
ใช่ไหม เอ้ยลองไปนี่ก่อนบรอกโคลีชีสหน่อยบรอกโคลีแฮมชีสนะ ปึ๊บหน้าตาไม่บอกอารมณ์เลย
อร่อยแบบกำลังคิดอยู่ว่าแบบ
จะบรรยายยังไง
บรอกโคลี่มันน้อยไปอ่ะ ขอชิมอีกนิดนึง เพราะว่าเรากลัวมันจะแบบสูงไปมั้ง แต่พอเราอบออกมาแล้วมันแบบเหลือนิดเดียวอ่ะ ชิมเต็มๆอีกทีนึง
บ้าจริงเต็มอ้ำ ขอคำบรรยายหน่อย
อร่อยค่ะ แค่มีชีสมันก็อร่อยแล้วเนาะ จริงๆ ถ้าเราเอาเป็นบรอกโคลี่ที่นึ่งหรือต้มแล้วมาซอยแล้วเอามาใช้อาจจะ work กว่า
น่าจะดีกว่าน่ามีต้มขอลองหน่อย บรอกโคลีต้องต้มหน่อยน่าจะอร่อยแต่ชีสกับแฮมอร่อยมากแต่จริงๆบรอกโคลีกรอบๆก็อร่อยนะแต่ถ้าต้มหน่อยน่าโอเคอ่ะ
แดดมากล้องมันย้อนแสงหน่อยนะคะทุกคน
ไม่แบบดีตากผ้าผ้าจะได้แห้งนะฮะแล้วก็นั่งอยู่นี่กลิ่นหอม fineline นี่หอมมากจริงหอมเกินต้านใช่ไหม
หอมเกินต้าน ต้องบอกเลยว่าตัว fineline Perfume Series ตัวซักผ้าแล้วก็ปรับผ้านุ่มใช้คู่หูความหอมแล้วกลิ่นหอมเกินต้านจริงๆขนาดตักอยู่ไกลๆนะคะยังได้กลิ่นเลย
เอาอันที่รอเลยป่ะ
peanut butter เหรอคะ
ก็พี่อิงเอาถั่วมาโรยให้ทีอ่ะ
วอลนัทใช่ป่ะคะ อร่อยไหม จริงๆสูตรเขาใส่น้ำผึ้งเลยนะแต่เราคิดว่าอาจจะหวานเกินไป ก็เลยลองเท่านี้ก่อนละกัน
เป็นไง peanut butter
อร่อยหอม
ของดีเด็กอ้วน นี่วันนี้อร่อยมากนะสี่ตัวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแซลมอนก็ดีไข่คนนะครับชีสก็ดีแฮมชีสบรอกโคลีหรือว่าจะเป็นนี่สุดที่รักของผมนะครับ peanut butter นะกับกล้วยแล้วก็ถั่วนี่อร่อยมากเลยลองไปทำตามมาได้จริงๆก็คือการอบขนมปังแหละแล้วก็ใส่ทุกอย่างที่ชอบลงไปในหน้าของคุณนะครับวันนี้จะบอกว่าวันนี้อร่อยมากนะครับแม่บ้าน YouTube นี่โทสต์ของคุณนะ Croissant โทสต์ อ้าวหมดแล้ว
ปิดคลิปเหรอ
บิดแล้ว
ยังปิดไม่ได้ฝากกิจกรรมก่อนจาก fineline นะคะ
กิจกรรม ครับผม
นี่เลยคู่หูความหอม2ตัวนี้ช่วงนี้เขามีกิจกรรมอยู่ชุดหอมพร้อมสะบัดใครอยากลุ้นรางวัลใหญ่ต้องไปเล่นนะคะเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้
ได้เลยครับอิงไปสะบัดด้วยนะ
พี่โค้ดไปร่วมไหมไปสะบัดเลยอะสะบัดผ้า
สะบัดผ้าไปพร้อมหมอพร้อมสะบัดเขาด้วยแล้วกันบอกว่าฝากงานขายอิงด้วยนะครับเพราะช่วงนี้นี่ลูกค้าพี่ๆผู้ใหญ่ใจดีเริ่มมาจะได้มีแรงตั้งใจทำคลิปนะครับให้คนดูแล้วก็นี่fineline ใช้จริงด้วยเนาะ
ใช่ค่ะชอบมาก
อ้าววันนี้ลาไปก่อนนะครับอยากเห็นอิงทำเมนูอะไรก็พิมพ์มาเนาะ
โอเค
อ้าวจะไปกินละเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย